สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องกินอยู่แบบบ้านๆค่ะสภาพไม่เห็ดแกงวุ้นเส้นใส่ไก่วันนี้นะคะ ก็แกงหล่อนบ้านเฮานะคะก็มีส่วนประกอบก็มี เอ่อมีไก่สับเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็มีวุ้นเส้นวุ้นเส้นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็มีพริกขี้หนูเอาไว้ใส่เป็นลูกโดดค่ะ แล้วก็มีหอมใบหอม มีใบแมงลัก แล้วก็อันนี้เป็นมะเขือพวงหนูสิใส่ไปน้ำเลยค่ะใส่แบบเป็นพวงๆสีเลยเวลากินก็จะได้เอามาทั้งพวงสีกัดแต่โป๊ะๆค่ะ และอันนี้ก็ใบเอ่อมะกรูดเอาไว้ใส่โรยให้มันหอม แล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่องพริกแกงตำเห็ดพริกแกงธรรมดาเนี่ยแหละค่ะหอมข่าตะไคร้กระเทียมจังซี่ค่ะ และอันนี้ก็น้ำปลาร้าค่ะขาดบ่ได้เลยค่ะน้ำปลาร้านี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีทำกันเลยค่ะ เข้ามาเอาเครื่องแกงพวกนี้มาตำกันเลยค่ะตำให้ละเอียด ใส่ให้หมดค่ะ แล้วก็ เติมเกลือนิดหน่อยเพื่อให้ตำง่ายๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตำเลยค่ะ อ่าก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเอาพอหยาบๆหน่อยนึงค่ะ มาเดี๋ยวเราไปพาไปแกงกันเลยค่ะ มาค่ะมาแกงกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็เอาพริกแกงที่เราโขลกแล้วนี่เลยค่ะเอามาผัดให้มันหอมก่อน ผัดให้มันหอมๆ พอเริ่มมีกลิ่นและค่ะก็เอาไก่ใส่ลงไป ไปผัด ผัดให้มันเริ่มสุกนิดนึงค่ะ พอไก่แบบเริ่มเป็นสุกๆหน่อยนึงค่ะ เร่งไฟหน่อยนึง แล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไป ให้เป็นแกงค่ะ วุ้นเส้นมันสิอืดเราต้องใส่น้ำหลายแน่ค่ะ รอให้น้ำเดือดแล้วไก่สุกค่ะ เอาค่ะเริ่มเดือดเราก็ ใส่ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ใบมะกรูดแล้วก็มะเขือพวงค่ะ ใส่ลงไปก่อน ใส่ผงปรุงรสหน่อยนึงค่ะพอมีรสชาติ น้องชูหรือผงชูรสใส่มากแซ่บมากค่ะแล้วแต่เฮามักค่ะ แล้วก็ขาดบ่ได้ค่ะคือน้ำปลาร้า ใส่ลงไป คนค่ะพี่ รอให้มะเขือพวงสุกเราค่อยใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ กวาดฟองออกนิดหน่อย หอมน้ำปลาร้ามากเลยค่ะ ชิมรสก่อนค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ มะเขือพวงเริ่มสุกแล้วเราก็ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะ รอให้วุ้นเส้นสุกจักหน่อยเราค่อยใส่ผักตามลงไปค่ะ อันนี้คือพริกลูกโดดเพื่อมีผู้ใดมักเผ็ดค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยหอมกับใบแมงลักค่ะผักอีตูบ้านเฮาค่ะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ แกงวุ้นเส้นใส่ไก่ ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะบัดนี้ เสร็จแล้วค่ะ แกงวุ้นเส้นใส่ไก่หรือแกงร่อน กำลังร้อนๆเลยค่ะ มาเด้อมากินข้าวด้วยกันค่ะ